ตอนจุด
อยู่ตรงเนี้ย
ครับมุมเนี่ยมุม
สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรก มื้อนี้เป็นวันออกพรรษานะครับ พี่น้องเนาะ แล้วจะจุดโคมเอาเหล็กเอาชัยครับพี่น้อง ปลดปล่อยความบดีให้มันลอยไปกับโคม ให้มันสว่างไสวลอยสูงๆเลยครับพี่น้อง มารับชมด้วยกันนะครับ
ให้ลมเต็มก่อนครับ
นี่ครับพี่น้องกำลังจุดแล้ว กำลังจุดแล้วครับ นะน้องเด้อ ให้ตึงๆกันนะ
ให้ลมเต็มไฟเต็ม ยกขึ้นได้อยู่หยิบตรงนี้ได้อยู่
จับตรงนี้ ให้ตึงๆให้มันจะดูดกันเองหรอก นี่ครับพี่น้องถ่ายชมถ่ายชม ต้องใจเย็นๆได้ครับพี่น้อง ให้ใหม่ก็กัน
ได้แล้วมั้ง
นี่ครับพี่น้อง นี่ปล่อยไป ขึ้นไปแล้วครับบุญครับบุญครับ ปล่อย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 ไปตัวนี้มันดีเนาะมันขึ้นดี
เราต้องเอาสูบลงข้างล่าง
นี่ครับ ไปแล้ว ความไม่ดีก็ให้ลอยไปกับ โคมเลยเด้อแต่สิ่งดีๆเข้ามา สุดยอด โอ้ไปแล้วครับผม เฮ้ย